สวัสดีครับผมนะครับ วันนี้เดี๋ยวเรามา test สินค้านะครับ แล้วก็รีวิวสินค้า ตัวนี้เป็นเฮลิคอปเตอร์นะครับ เป็นเฮลิคอปเตอร์ที่มีระบบ การบินที่ครบนะครับ แล้วก็เป็นสเกลด้วยนะครับ ตัวนี้เป็นรหัส เอฟ ศูนย์ เก้า เอช นะครับ ก็เป็นยี่ห้อของ YUXIANG นะครับ มาเดี๋ยวเรามาดูกัน ในกล่องนะครับ ก็จะเป็นกล่องบรรจุภัณฑ์แบบนี้นะฮะ อันนี้จะเป็นกล่องบีเนียมอยู่ด้านใน นะครับสำหรับ เก็บสะสมหรือว่าจะบินโชว์นะครับ YUXIANG อาร์ ซี นะครับ เอฟ ศูนย์ เก้า เอช นะครับ ตัวนี้จะมี ระบบการบินนำร่องด้วย จี พี เอส นะครับ เป็น smart นะ แล้วมี ระบบดาวเทียมในการบินก็คือ ล็อกตำแหน่งความสูง แล้วก็สามารถที่จะบิน กลับมาลงจอดอัตโนมัตินะครับ ขึ้นลง auto มีระบบ อ่า แคมเมล่านะครับ มีกล้องแบบ real time ด้วยนะครับ แล้วก็กล้อง real time จะสามารถดูภาพสดๆผ่านแอปพลิเคชันบนมือถือ นะครับ มาเดี๋ยวเรามาดู ด้านในกันนะครับ โอเคนะครับ มา กล่องปีเนียมก็โอ้โหหรูหรามากนะ มีกันกระแทกด้านใน ตัวนี้เป็นคู่มือนะครับ โอเคแล้วก็เป็นตัวนี้ ตัวนี้จะมีแบตเตอรี่ให้หนึ่งก้อนนะครับในชุด ครับ เป็น LiPo สิบเอ็ดจุดหนึ่ง โวลต์ หนึ่งพันสามร้อย มิลลิแอมป์ เจ็ดสิบ ซี แล้วก็กล่อง balance charge นะครับ มีให้ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นกล่องชาร์จนะครับ แล้วก็จะมีหัวแปลงสำหรับปลั๊กด้วยนะ แล้วก็ ชุดนี้จะเป็น ไฟนะครับ ชุดไฟแล้วก็ล้อยางสำหรับ เปลี่ยนเจ้าตัวฮอนะครับ แล้วก็มีใบพัดสำรองพร้อมใบหลัก ชุดน็อตแล้วก็ไขควงนะครับ ตัวนี้จะเป็นพวก อุปกรณ์ตกแต่งนะครับ เช่นปืนอะไรต่างๆนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็น ตัวกล้อง เอฟ พี วี อันนี้จะต้องไปติดตั้งเพิ่มเอาเองนะครับ ก็คือมีมีแถมให้นะครับ ลูกค้าจะต้องไปติดตั้งแล้วก็ เสียบปลั๊กเข้ากับตัวฮอนะครับ แล้วก็โหลดแอปนะครับ จะมีบาร์โค้ดให้ในนี้นะครับ ไปดาวน์โหลดแอป เพื่อที่จะดูภาพ หรือใช้กล้อง นะครับ ตัวนี้ก็จะมี ที่ติดอาวุธนะครับ พวกปืนลูกระเบิดตัวเนี้ยนะครับ ก็ไปติด แล้วก็ประตูจะสไลด์เปิดได้ นะครับ เนี่ยสไลด์เปิดได้ เนี่ยนะครับ เวลาบินเราก็สไลด์เปิดประตูไว้ก็ได้อ่ะผมจะเปิดไว้ เพื่อที่จะระบายความร้อนของอุปกรณ์ภายใน ตัวนี้เป็นมอเตอร์ brushless นะครับ ไม่มีเฟืองนะครับ ตัวนี้เป็นแกนตรงเลย เป็นสี่เบส ระบบการทำงานจะเหมือนของจริงเลยนะครับ ตัวนี้ ใบพัดหางก็เป็นสี่เบสนะครับ ใบพัดหางเป็นมอเตอร์ brushless ขนาด สามพันเก้าร้อย เค วี นะครับ รอบจะจัด ตัวล้อเป็นล้อยางมีโชคอัพนะครับ มา แล้วก็จะมีไฟสถานะอะไรด้วย ก็มีเพียงเท่านี้นะครับในกล่อง ก็ตัวนี้จะเป็นรีโมทคอนโทรล ตัวนี้บินได้ไกลถึงห้าร้อยเมตรนะครับ เพราะว่ามี จี พี เอส ก็จะทำให้เราบินได้ไกลขึ้นนะครับ นี่ครับ ก็ปิดฝา รีโมทก็สวยงามนะ ใหญ่พอดี มีระบบการบิน manual auto อ่าผมขอตั้งเป็น auto ส่วนปุ่มนี้ไม่ต้องไปยุ่งมันนะครับ แล้วก็ตัวนี้เปิดปิด จี พี เอส ครับ อันนี้ก็ กึ่งกลางใช้ จี พี เอส ถ้าเราจะบินกลับเราสับขึ้นนะครับ อ่า สับลง สับลงมาที่ Return to Home เนี่ย สวิตช์ B ตัวนี้ล็อก ถ้าเราล็อกไว้การบินต่างๆ จะปุ่มอะไรจะ control ไม่ได้นะครับ อ่าเราก็ปลดล็อก ปลดล็อกไว้ แล้วก็ Return to Home ก็จะสับที่ตัวนี้ได้ด้วยนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นโหมด High Low High Low ก็คือช้าเร็ว แล้วก็ถ่ายรูปหรือถ่ายวิดีโอสามารถกดที่ปุ่มนี้ได้เลยนะครับ แต่ตัวกล้องเราจะต้องไปติดตั้งเอานะครับ ตัวกล้องจะติดตั้งที่แบตนะครับ แล้วก็เอาสายเลี้ยงกล้องมาเสียบที่ตัวแบตนะครับ เพื่อใช้ ใช้สัญญาณไฟ โอเคนะครับ อันนี้ก็จะขอเสียบแบตเข้าไปปั๊บ อ่า โอเค จากนั้นก็เปิดสวิตช์กดค้างนะครับ นี่นะครับ ไฟสถานะแบตจะขึ้น โอเค ผมขอเอาฮอมาจอดตรงนี้แล้วกัน อ่า แล้วก็ เปิดรีโมทคอนโทรล ไฟเขียวแล้วนะฮะ เดี๋ยวรอ จี พี เอส ขึ้นสักหน่อย ทุกอย่างจะเป็น control ด้วย servo นะครับ จะตามมือหมด รอ จี พี เอส แป๊บหนึ่งนะครับ ไฟเขียวกระพริบ โอเคนะครับ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง ครับ เราจะรอจนกว่า จี พี เอส จะขึ้นนะ อย่างน้อยต้องมี ห้าถึงหก ดวง ตอนนี้ขึ้น หก ดวงแล้วนะครับ ก็ถ้าขึ้น หก ดวงก็ทำการสตาร์ทมอเตอร์โดยการถ่างออกแบบนี้ ครับ แล้วค่อยๆดันขึ้นนะฮะ เดี๋ยวนะ อ่า เดี๋ยวลองใหม่ โอเคนะครับ อ่า การสตาร์ทนะครับ เราก็ถ่างออกมา เมื่อกี้ผมทำผิด อ่า ถ่างมานะครับ อ่า ค่อยๆดันขึ้นนะ นี่ อันนี้จะเป็นโหมดล็อก จี พี เอส นะ เนี่ย อ่า ผมขอบินต่ำๆให้กล้องเห็นชัดๆนะครับ เนี่ยนะครับ ผมล็อกไว้นะ ไม่ไปไหนเลย เนี่ยไม่ไปไหนเลย ลอยนิ่งๆเลยนะ มันดูมืดๆนะ มาฝั่งนี้ด้วย
ตรงนี้ที่มันย้อนแสงต้องไปทางนี้
พยายามที่จะถ่ายให้เห็นชัดๆนะครับ นี่นี่ไปถ่ายฝั่งนู้นน่ะ น่าจะชัดกว่า นะครับ อันตรายนะ อย่าไปพยายามอย่าไปโดนแล้วกัน มันแรงมาก ชัดนะ นะครับ ก็พยายามถ่ายให้ผู้ชมชัดๆนะฮะ เดี๋ยวขอบินเดินทางหน่อย ตัวนี้เป็นหก channel สามารถที่จะ หงายท้องตีลังกาได้นะฮะ แต่ผมคงไม่ขนาดนั้นหรอก อันนี้เป็นฮอนาวีนะครับ เป็นฮอแบ็คฮอค ตัวนี้มันจะมีพวกอ่าเป็นลายพรางลายพรางก็ จะถูกลงไม่มี จี พี เอส แล้วก็จะมี เอฟ ศูนย์ เก้า เอส ซึ่งเป็นตัวสีแดง นะครับ อันนั้นก็จะเป็นของพวก กู้ภัย นะครับ แต่ตัวนี้เป็น สีเทาๆเทาหางแดง อันนี้จะเป็น แนวนาวีนะครับ ที่อยู่บนเรือรบอะนะครับ นะฮะ ผมไม่เก่งหรอก ก็ไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่ ก็บินได้อยู่ ยี่สิบนาทีได้อยู่นะครับ การบินตัวนี้ เนี่ยนะครับ ก็ขั้นตอนการบินทำตามที่ผมบอกเลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้มันจะปุ่มจะอยู่ตรงกลางทั้งหมด ตัวนี้จะเป็น ขึ้นนะครับ เนี่ยดันขึ้นก็ขึ้น โยกลงก็ลง เราทำเบาๆนะครับ ไม่ต้องรุนแรงนะครับ มันมันขึ้นเร็วลงเร็ว อ่า แล้วก็ถ้าเราโยกมาทางซ้ายนะครับ ฝั่งเนี้ยมันจะเป็นการหมุนตัว อ่า เนี่ย ซ้ายขวา ตัวนี้ก็จะเดินหน้านะครับ ถอยหลัง เอียงซ้าย เอียงขวา อ่า แต่ถ้าเราบินเดินทางก็ควบคู่กันเนี่ยนะครับ เนี่ยนะครับ ก็จะบินโฉบมาเหมือนฮอจริงเลย เนี่ยนะ อ่า นะฮะ นะครับ เอียง เลี้ยวโค้ง ผมจะโคจรซ้ายนะ ขวามันไม่ค่อยถนัด นะฮะ อ่า สวยงามนะครับ เดี๋ยวขอลงจอดนะครับผม ดูว่าผมจะบินได้นุ่มนวลขนาดไหน อ่า ค่อยๆลงจอด นุ่มนวลไหมฮะ บินง่ายนะครับ แต่มันมัน มันแรงมาก ครับ จะมีไฟสถานะ ถ้าไฟ ด้านหลังเนี่ย ถ้ามันเป็นสีเขียวกระพริบกระพริบเนี่ย หรือว่าขึ้นสีแดงอ่ะ ยังบินไม่ได้นะครับ ถ้าเขียวติดค้างก็คือสตาร์ทมอเตอร์แล้วก็โยกบินได้ ตัวนี้มีไฟ นะครับ ที่ตัว aileron นะครับ ผมเรียก aileron แล้วกัน ไฟจะมีสีแดงกับสีเขียว ฝั่งนี้จะเป็นสีเขียว ซึ่งระบุว่าซ้ายขวาของเฮลิคอปเตอร์นะครับ ด้านในมันจะเป็นมอเตอร์ขนาดใหญ่เลยนะ เนี่ย มีไฟใต้ท้อง แล้วก็แบตตอนนี้ผมบินไปเหลือสามขีด ครับ เดี๋ยวนะ ยางหลุด โอเค ใส่ยางละ ก็เลื่อนปิด โอเคนะครับ สำหรับใครชื่นชอบตัวนี้นะครับ อ่า F ศูนย์ เก้า H นะครับ จี พี เอส ตัวนี้มีแคมเมรามาด้วยนะครับ ตอนนี้ อ่า จี พี เอส เนี่ย สิบเก้า ดวงแล้วนะครับ จะนิ่งมาก ครับผม โอเคนะครับผม สวัสดีครับ ก็ติดต่อตาม เบอร์โทร ไอ ดี ไลน์ ที่ผมลงไว้เลยครับ สวัสดีครับผม